Artist Talk คุยกันหน่อย
อ้าวขอเสียงหน่อย เมื่อสักครู่นะคะสตูหนาวมาก ตอนนี้สตูไม่หนาวแล้ว เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะสำหรับช่วง
จริงๆ
Artist Talk วันนี้ขอต้อนรับ The Mousses ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
โอ้โห
อะไร
ร้อนฉ่าเลยทีเดียวในนี้
นี่ก็ถึงขั้นต้องใส่แว่นดำเลยเห็นไหม
เออ
หนุ่มขี้เหงาใส่แว่นดำหมดแล้วฮะ
ไม่เจอพี่ๆกันนานนะคะ
ขี้เหงา
พี่เหงาเหรอคะ
ใส่แว่นนี่ปกปิดอะไรวะครับพี่
อะไรนะครับอ๋อถอดมันเป็นอย่างเงี้ยฮะ
ปกปิดอะไรวะ
อ่ะอ่ะก่อนก่อนจะคุยกันก่อนจะคุยกันให้แต่ละคนแนะนำตัวดีกว่าค่ะ
ถอดมาแม่งตาบอด
โอเคครับ
อืม
ก่อนคุยกันให้แต่ละคนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับชื่อพี่แอร์นะครับ
ค่ะ
ครับ จ๊ะครับผมกีตาร์ครับ
อ่าฮะ
ครับตาครับตีกลองครับ
อือฮึ
ครับลินครับผมเล่นซินครับ
อ่าจริงๆแล้วมีอีก
อ่า
แล้วก็แล้วก็บาสครับ
คนนึง
เล่นเบสครับ
เออ
วันนี้ไม่ได้มาพอดีติดธุระที่ต่างจังหวัดครับ
อ่า
ครับผมมาวันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ด้วย
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ใช่ไหมคะ ซึ่งหลายคนน่าจะร้องได้กันแล้ว ดูมิวสิกวิดีโอกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ได้ไหมฮะ
ได้มาได้มาโหลดหรือยังโหลด
ไหนร้องโชว์หน่อย
ไหนร้องหน่อยได้ไหมฮะ
หรือยัง
ไหนร้องโชว์หน่อย
อ่าคนที่ร้องได้ร้อง
เกือบมาก
พอบอกให้ร้องโชว์นี้
เฮ้ย มีหันหน้าหนีเลยอ่ะ
หลบตากันหมดเลยทีนี้
เขาบอกร้องโชว์หน่อย
เออ อะไรก็ไม่รู้เลยอ่ะเออ
โอ้ขาใหญ่เลย
เออเป็นยังไงบ้างคะซิงเกิลใหม่
ก็สบายดีครับซิงเกิลใหม่
อ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
หมายถึงว่าแบบปล่อยปล่อยมาแบบ
ไม่ใช่
ชื่อเพลงอะไร
ว่า
อ๋อ
ก่อน ชื่อเพลงอะไร
เออ
เจ็บที่ต้องรู้ครับผม
เออ
เออปล่อยออกมาแล้วแฟนๆว่าไงบ้างคะชอบเปล่าเออชอบ
มันเป็นมา
ชอบเพลงหรือชอบคนครับ
ด้วย ได้
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยไงเขาถึงได้มากันเยอะแยะก็ไม่รู้ไงเออพูดถึงเพลงดีกว่าเล่าให้ฟังหน่อยเพลงนี้ที่มาที่ไปยังไงคะ
เอ อ
ก็เดี๋ยวยกเครดิตให้พี่จ้าดีกว่าครับวันนี้เพลง
จ้ะ
ครับ
นี้พี่จ้าเขียนครับ
อืม
ก็เขียนขึ้นมาสักพักแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
เป็นเพลงของคนอก
นี่พูดเหมือนใน teaser เลยนะฮะเนี่ย
ครับเพลงอ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ท่องจำ
Behind the scene
อ๋อใช่
เฮ้ย
ก็ก็เขียนขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วครับ เป็นเป็นเพลงของคนอกหัก
อืม
ที่ที่ที่สูญเสียคนรักไปครับ เพราะคนรักหมดใจ และตัวเราเนี่ยก็ต้องทนเจ็บที่ต้องมองเขาไปรักกับคนอื่นครับผมใช่
อืม
ซึ่ง
เพราะเราอะความรักของเรายังไม่หมดลงแล้ว แต่ของเขาหมดลงไปก่อนครับ
เกิดขึ้นจริง เกิดขึ้นจริงเหรอคะ
เออ
เกิดขึ้นจริงเป็นเรื่องจริงครับผมเราไม่เอาเรื่องอื่นมามาโกหกอยู่แล้วครับ
เป็นเรื่องของพี่
ก็เป็นเรื่องของตัวเองครับ แล้วก็เป็นเรื่องของคนรอบข้างที่เคยสัมผัสมา เราก็เลยเอามารวมกัน แล้วก็เอามาเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนเพลงนี้
แล้วทำไมต้องเป็นเจ็บที่ต้องรู้อ่ะทำไมต้องรู้อ่ะ
ก็เหมือนกับว่า ถ้าเราไม่รู้ก็ไม่เจ็บไงครับ
เออต้องรู้ถึงจะเจ็บเงี้ยเหรอ
ถ้ารู้ก็เจ็บ ใช่ครับผม ก็เหมือนกับวันนี้เราเจ็บที่ต้องรู้ว่าเราเราไม่ใช่คนเราไม่ใช่คนที่เขาเขารักนะครับ
อืม เออเออ
ใช่ไหมฮะแต่เราทุ่มเทเต็มที่อะเมื่อไหร่ที่เราทุ่มเทไปเรามีความหวังที่อยากได้รักกลับมา แต่ถึงเวลาที่เราไม่ได้รักกลับมาเนี่ย มันก็ ดาวอยู่แล้วครับใช่ไหมฮะนั่นแหละมันเกิดเป็นการแบบว่าผิดหวังอะ
อ่า นี่คือเหตุผลที่ใส่แว่นดำเพราะน้ำตาไหลอยู่น้ำตาคลอละ
น้อย
ไม่
จะ
อืม
อยากเอาอีกรอบไหม
ร้องไห้ละ พอ เพื่อคอนเสิร์ตเออแต่ว่านี่คือเนื้อหาก็คือมาจากพี่จ๊ะเลย
ครับ
อืม
เป็นคนที่แบบแต่งเพลงนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะแปลว่าพอพอได้เพลงนี้มาแล้วก็ต้องมาคุยกับวงแล้วล่ะ
ผม นะครับ ใช่ครับ
ว่าจะทำยังไงกันต่อไป
ก็เหมือนเดิมครับตามปกติ
อะไรคะทำอะไรคะ
เริ่มทำลายทรัพย์สินหรืออะไรบาง
ข้าวของของ
มัน
อย่าง
เรานะคะ
หลุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันหลุดครับ
อันนี้จะมีอะไรจะบอกไปเลย
ไม่มีครับ
โอเคก็เนี่ยแหละครับก็การทำงานของ The Mousses ก็เป็นอย่างนี้แหละครับพอพอเขียนขึ้นมาปุ๊บก็รวมตัวกันแล้วก็ให้เพื่อนๆช่วยกันแล้วก็
อืม อืม
arrange ร่วมกันครับแล้วก็จะมีพี่
อ่าฮะ
อืม
โปรดิวเซอร์ช่วยดู
อ่า
ค่ะ
ครับ
และสไตล์ของดนตรีล่ะคะยังคงเป็นแบบ The Mousses ที่แตกต่างออกไปอีกมุมนึงหรือว่าเป็นเราแบบเดิม
เพลงนี้ค่อนข้างจะจะ soft ลงหน่อยใช่ไหมพี่ลิน
อ่า
อ่า
อ่ะ
คือผมแล้วใช่ไหมครับ
พี่ริน soft ได้ด้วยใช่ไหมคะในชีวิตนี้พี่
ครับพี่ลินครับ
soft soft ได้
อ่า soft ครับจริงๆเป็นคนเป็นคน soft อยู่แล้วครับ
พี่ต้องพูดเรื่อง soft ครับเพราะว่าดูจากบุคลิกลินจะ soft
เหรอ
เป็นครับผมครับผมแบบเอ่อ
นี่ครับ
soft
บอบบางกว่าที่คิดเยอะครับ
โอ้ตาย
เฮ้ย
อุยตาย
ทุกคนถึงขั้น
ก็
โอ้ย
โหยโหย
อุยตาย
ดูจากในจอนี่
แปลว่าอะไร
ทั้งสตู
แบบว่า
การ
เลย
ไม่เชื่อ
ที่ทุกคนโหยแปลว่าอะไรอ่ะ
อืม
เออ
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยว่าเพลงไหนที่ soft ที่สุด
อ่าทางด้านทางดนตรีก็เพลงนี้ก็อย่างที่บอกบอกครับคือมันบอบบางครับคือมันเรียบง่ายขึ้นแล้วก็คือเราจะให้ความสำคัญกับรายละเอียดของดนตรีมากกว่าเราจะไม่ใส่กันเลอะเทอะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือเราจะเน้นที่เมโลดี้กับร้องให้
อืม
ค่ะ
เนื้อมันเป็นพระเอกแล้วที่เหลือคือเสริมครับ
อืม
จะไม่มีการใส่ดนตรีอะไรที่มันโชว์ skill หรืออะไรที่มันเยอะแยะครับผม
อื
อือหือ
อืม
มซึ่งบอกว่าให้เนื้อเพลงเป็นพระเอกแปลว่า
ใช่
พระเอกก็ต้องอยู่ตรงนี้เลย
อืม
yes
คนอ้อ
อ้า
เออ
ว
คนที่จะถ่ายทอดออกมา
ไม่มีไม่มีการถ่อมตัวใดๆ
ล้อล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ถ่อม
ทั้งสิ้น
ครับล้อเล่น
ตัวไม่มีค่ะแน่นอนอยู่แล้วเลย
เราเล่น ไม่มีการถ่อมตัวใดๆไม่
ไม่มีการถ่อมตัวใดๆทั้งสิ้น
เออ
เพลงนี้ร้องยากไหมคะ
ร้องก็จริงๆ ยากเหมือนกันครับ เพราะว่าใช้อารมณ์ค่อนข้างเยอะครับ
อือหือ
แล้วก็ range ดนตรี range ของการร้องมันกว้างด้วย
อ
อืม
ื ม
ก็จะร้องยากนิดนึง
อ่าค่ะแล้วในการถ่ายทอดล่ะในเมื่อมันแบบเป็นเรื่องราวของพี่จ๊ะแต่ว่าพี่แอนต้องแบบอินกับมันหรือก็เคยเกิดกับเรา
ใช่ เป็นคนถ่ายทอดแทนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็อินอินตั้งแต่จ้าเขาร้องมาแล้วครับ เพราะว่าเนื้อเนื้อเขาเขียนมาดีครับ
อืม
อวยเพื่อนหน่อยครับ
เออ
อ่า
ทำไมไม่ลองสลับหน้าที่กันบ้างอ่ะ ให้พี่จ๊ะร้องบ้างอะไรเงี้ย
เออ
อย่าเลยครับผมผมว่าแอร์ทำหน้าที่ร้องเพลงได้ดีสุดเลยนะครับ
อ่า
ถ้าผมร้องเดี๋ยวก็จะ
อืม
มันยอกันเองเลย
พาลงพาลง
วงนี้ใส่
ก็ชมมา
ยอทำไม
ใส่กันเอง
ให้พูดอะไร
มายอทำไม
ใส่กันเองกี่บาท
ให้พูดอะไร
เออรักกันนะรักกันนะ
เออ
ครับผมชอบเล่นกีตาร์ครับ
อืม ค่ะ
อืม
ก็เลยเล่นกีตาร์ดีกว่า
อืม
อืม
ใช่ครับ
อืม
อืม
แต่พี่จ๊ะร้องก็เพราะนะครับ
นะอ่ะเดี๋ยวจ่ายกันกี่
เ
เก่งเก่ง
บาท
ไม่ไม่ทุกวันนี้เอาเอารออีกคนเดียว
เก่ง
วงวงนี้ทำลายทรัพย์สินหลายอย่างมากเลยนะ
ตัดกัน ขอเก็บตังค์ด้วยนะคะเขาของพังหมดแล้วนะคะเออ
โอเค
ถามถึงเรื่องมิวสิกวิดีโอบ้างดีกว่า ได้ใครมาแสดงคะ
ก็เอ่อเราได้
เราได้เราได้กันเอง
อ่ะชื่อคุณกันนะครับ
ครับ
ก็เป็นรุ่นน้องที่ศิลปากรนะครับ แล้วก็นางเอกก็น้องดีมนะครับ
อืม
ใช่ครับ
ศิลปากรเหมือนกันนะครับ แล้วก็
อืม
คุณหมอนี่
หมอครับหมอ
คุณหมอคุณหมอ
ท็อป ท็อปครับ
นะครับ น้องท็อปนะครับ เป็นคุณหมอครับ
อืม อืมซึ่ง
เป็นยังไงครับพี่ลิน
ทำไมพี่ๆไม่แสดงกันเองบ้างใน
ทีนี้
นั่นน่ะสิ
เอ็ม วี
โอ้ย
เรารออยู่
เราให้คนอื่น
ให้กันเองไงครับถึงก็ให้คือลินแอร์แล้วผมสามคน
เป็นเราสองสามคนเนี้
แล้วใครใครจะเป็น
ไม่
ยเหรอ
หมอ
ไม่ไหว
ใครจะเป็นใครจะเป็นคนป่วย
ไม่ไหวให้กันเองอย่างนี้ไม่ไหวครับโอ้โหไม่กินกันเองเหรอ
พี่พูดเองนะ ไม่มีใครพูด พี่พูดเอง
กินกันเอง
พี่พูดเอง
พี่ปูทางมาก่อนเลยนะ
ส่วน
เออ
ไอ เอ็ม วี เนี่ย เนื้อเรื่องใครเป็นคนคิดคะ
โอ้ย
ก็เป็นผู้กำกับครับเราได้พี่หนาวมือดี
ครับครับ
จากพระนครครับผมมาช่วยกำกับครับแล้วก็ทีมงานนี่แหละครับแล้วก็จะส่งเนื้อเพลงให้ดูครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
เออ
อืม
แล้วก็ทำการคิดบทขึ้นมาให้มันสอดคล้องกับเนื้อหาของเพลงครับ
อ
อืม แต่มันืดูเจ็บปวดจริงๆนะ
ม
เพราะว่าจริงๆใน เอ็ม วี คือเหมือนเหมือนพระเอก เอ็ม วี เขาเขาป่วยใช่ป่ะ
เขาเจ็บทาง
เขา
เกิดอุบัติเหตุครับผม
กายเออ
เออแล้วเขาก็แบบว่าแบบทำอะไรไม่ได้อะคือต้องเห็นอย่างเดียวแล้วก็เลยเจ็บ
เดินไม่ได้ครับ ใช่ครับ แล้วก็มารู้ว่าคนรักมาเปลี่ยนไปเพราะว่ามาเห็นแล้วว่า
อืม
พระเอกเหมือนแฟนเขาอะเหมือนเราเราจะเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเขาก็เลยเปลี่ยนไปเลย
ใช่ครับ
อืม
ใจร้ายที่สุดในโลก
เจ็บปวด เจ็บปวดมาก
ซึ่งมันก็เป็นความเป็นเป็นมันเกิดขึ้นจริงกับหลายๆคน
ผมว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้นในสังคม
ใช่ครับ ใช่ครับมาถึงเวลา
อืม
เดี๋ยว
เออ พี่ลิงดูมีสารดูแบบมีน้ำหนักอะคำพูดมีน้ำหนักดูเออหนักแน่นนะ
เออ แล้วทุกคนก็จะอึ้ง
เออ แต่ว่าจริงๆแล้วใน เอ็ม วี นี้เราก็ได้เห็นการแบบ acting เบาๆจากพี่แอร์อยู่เหมือนกันนะ
ครับ
เออซึ่ง
ก็ไม่เบานะครับ
พี่ต้องนอนลงไปแล้วก็แบบเล่นใหญ่อยู่พอสมควรเป็น
ไม่
เล่นใหญ่
ไงบ้างคะ
ใหญ่
เล่นใหญ่
ไม่ใหญ่
เออ
ใหญ่เล่นใหญ่
ตาม
การแสดงของพี่นี่ได้จากที่ไหนมายังไงเล่าให้ฟัง
ตามผู้กำกับครับตามผู้กำกับว่า
อ่
เออ
จริงๆช็อตนี้นี่เฉลยได้รู้สึกจะ
า
take เดียวเลยครับเพราะว่าแสงหมดแล้วครับ
อ๋อ
เพราะว่าแก้ไม่ได้แล้วเอาแล้วเอาเลย
เออ
ได้ทีเดียว
นอนแล้วนอนเลย
ซึ่งพี่ทำได้ดีนะคะ
อืม
พี่แบบดูในตาดูมี inner มากๆ
ขอบคุณมากครับ
ใช่ ชมจริงๆชมจริงๆเออ
ชมนะโอเคนี่รออยู่ว่าจะเล่นอะไรหรือเปล่า
ชมจริงๆ
เออไม่
ชมจริงๆ
รออยู่
เดาไม่ถูกนะไม่รู้จะไปทางไหน
อืม แล้วจริงๆแล้วถ้าเกิดจะให้พี่แบบไปเป็นการแสดงบ้างอะไรเงี้ยพี่พอจะสนใจไหมคะ
โอ้ย
เหมือนทาบทามนะเหมือนตัวเองจะทำหนังอะไรเงี้ยเออบ้างหรือยัง
มีใครทาบทามบ้างหรือยังอย่างงี้
ทั้งวงเนี้ยแหละ
จริงก็ใจจริงชอบร้องเพลงมากกว่า
อืม
อืม
ผมว่าน่าลองนะพี่แอนน่าลอง
เอาทำอะไรพี่
อืม
ก็เล่นหนังนี่แหละครับ
แล้วครับ
หนัง
แต่ก็พี่ตาก็เคยเล่นมาแล้วนะ
เออพี่จ๊ะเคยเล่น
เฮ้ย
อ่าเดี๋ยวเร็วเร็ว
อ่า
แต่แต่เล่นนั่นไม่ใช่ผู้ชายไหมเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เอาคุยเรื่องเพลงเรื่องนะฮะเรื่องเพลงอะไรกัน ยังไง
อ่า อันนี้ถือเป็นซิงเกิลที่สองแล้วเราจะมีเป็นอัลบั้มเต็มหรืออะไรหรือเปล่า
ครับผม ไปทีละคำดีกว่าครับผม
เออ
ทีละคำ
ทีละคำทีละคำทั้งจานเลยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะอิ่มจุกไปครับ
นะครับ
เอ
มาทีละคำค่อยๆไปทีละเพลงครับผม
อ นี่ก็เข้าใจเปรียบเปยนะ
ครับผม
เออ
อืมทีละคำทีละคำไป
เออ โอเค แล้วก็ตอนนี้ล่ะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วใช่ไหมเพลง
ได้แล้วครับผม
ครับผม
ที่ไหนที่ไหน
ที่ไหนยังไงคะ
ดาวน์โหลดได้ครับ
ด้านหลังจะพูดบ้างไหมคะยังไงคะ
ด้านหลังครับแผนกดาวน์โหลด
แผนกดาวน์โหลดดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สองสามแล้วโทรออกครับผม
เออ
อือ
อืม
ติดตามพวกเราได้ที่
หือ
facebook dot com slash the mousses ครับ
ครับผมไอ
หรือ
จี
Instagram ก็ the underscore mousses ครับผม
ครับผมไอ
อ่า
ตกลงตกลงตกลงชื่อวงนี้
จูนก็โหลดได้นะครับ
Mousses ใช่ไหมครับ
Mousses หรือ The Moose
มูเซสใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสะกดไม่ถูกนะแต่
อ๋อ
อ่า
แต่เรียกสั้นๆ
อ๋อ
เรียกว่า moose เฉยๆก็ได้นะ
ใช่พอดีภาษาเขาต้องจบจากลอนดอนก็เลยแบบ
เอา
โอเค
เคยไปโชว์ตัวอยู่ที่
เฮ้ยชอบชอบชอบ
ลอนดอนไงเขาอยู่ลอนดอนนะ
ลอนดอนนะ เออนั่นแหละ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งกลับมาก็เลยต้องนิดนึ
เออดีดีดี
อืมโอเค ก็เพลงนี้หวังว่าจะเป็นเพลงที่ทำให้ทุกคนได้แบบหายคิดถึง The Mousses นะ
ครับ
เพราะว่าจริงๆมันก็ห่างกับซิงเกิลแรกอยู่เหมือนกันเนาะ
นานเท่าไหร่อะที่ห่าง
เอ่อเก้าเดือนครับ
เก้าเดือนครับก็ท้องก็คลอดพอดีอะ
<laughs>
แล้วก็รออีกเก้าเดือน
ใช่เดี๋ยวรอก็รออีกเก้าเดือนครับ ไม่ขนาดนั้นเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีปล่อยแล้วเดี๋ยวมี
ตลก ตลกอ่ะเร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ตมีอะไรไหม
คอนเสิร์ตอะครับผมตอนนี้มันอยู่อยู่ใน
อืม
plan อยู่ครับ
อยากดูไหมอยากดูคอนเสิร์ตไหม
จ้างเลยค่ะ จ้าง
จ้างเลยค่ะ
หรือไม่ก็มา close up กับเราก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวบอกทีมงานจัดได้เลยนะ
เออดี ดีดี
ได้ครับ
เออนะ โอเค มาตอนนี้ให้พี่ๆส่งเข้าไปดู เอ็ม วี ตัวนี้ด้วยตัวของท่านเองเลยดีกว่า
ดีค่ะ
ครับ ก็ไปติดตามกันเลยนะครับ กับซิงเกิลใหม่ของ
ของ
ของใครล่ะ
The Mousses
ของเราเองของผมเองครับ ของผมและเพื่อนๆเองครับ เจ็บที่ต้องรู้ครับจาก The Mousses ครับ
โอเค
ไปดูกันเลย
เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเขาคือคนใหม่ เจ็บที่วันนี้เธอรักเขาหมดหัวใจ